พอเป็น self education มากขึ้นอ่ะรวมถึงตอนนี้ทุกวันคนทำงานก็ต้องปรับตัวเงี้ยทอยคิดว่าการหาเงินมันง่ายขึ้นหรือยากลง
ผมว่าทอยเพิ่งตกผลึกเรื่องนี้ได้ไม่นานพี่หนอม วันที่ผมเข้ามหาลัยเกษตรปี 1 2549 ผมรหัส49ผมเข้าปี 1 2549 ความรู้สึกผมคือเข้ามหาลัยไปเหมือนกับเราได้reset ทุกอย่างใหม่เลย ผมลืมไปเลยว่าผมเคยเรียนมัธยมที่ไหน moment แรกตอนเราเข้ามหาลัยเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนจบมาหางานมันเหมือนกับต่อเนื่องมาจากตอนเรียนแล้ว ผลกระทบมันคือถ้าเกิดเราเรียนมาไม่ดีเราหางานได้ไม่ดีใช่ไหมพี่แต่เราต้องใช้ชีวิตรับกรรมไปเรื่อยๆแล้วทอยกรรมหมายถึงสิ่งที่เราทำใช่ไหมพี่รับไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม อ่าถูก
แต่พอมาถึงวันเนี้ยพอมันมี AI ใช่ไหมพี่ เรามีอินเทอร์เน็ต เรามี AI เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยเราสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เรามีคอมพิวเตอร์ เรามี 2 มือ เรามี 1 สมอง ณวันนี้ทว่าเป็นจุดที่แบบเป็น second chance เลยวันนี้เหมือนความรู้สึกผมเหมือนตอนเราย้อนกลับไปเข้ามหาลัยใหม่ๆเลย เหมือนวันนี้ทุกคนเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่เรามีคอมพิวเตอร์
อืม
เรามีอินเทอร์เน็ต เรามี AI นะ เรามี 2 มือ เรามี 1 สมอง เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลย จะหางานจะหาเงินเริ่มต้นจากวันนี้ได้เลย
อืม อืม
ผมไม่สนเลยว่าทุกคนเคยผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ผมสนแค่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ5 ปีข้างหน้าทุกคนจะสร้างอะไรบ้างมากกว่า